สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆ จะเห็นคุณครูทั้ง 6 ท่านใช่ไหมคะ เอ๊ะมานั่งทำอะไรนะ เด็กๆคะคุณครูทั้ง 6 ท่านเนี่ย1 2 3 4 5 6 คุณครูจะเป็นคุณครูที่ช่วยดูแลเด็กๆ ระหว่างที่เด็กๆ เรียนอยู่ชั้นอนุบาล 2 เดี๋ยวเด็กๆ จะมารู้จักกับคุณครูทีละคนเลยโอเคไหมคะ ครูมิ้นค่ะ คุณครูมิ้นนางสาวพิรสาเสรีวรยศ จะเป็นคุณครูประจำชั้นห้องโพนี่นะคะ แล้วเราจะพบกันค่ะ
ครูแพรค่ะ นางชมัยพรดารุณรำ อยู่อนุบาล2ห้องพิเกตค่ะ
ครูตาลค่ะ นางสาวอรพินดวงวิเศษ จะดูแลห้องพิเกรตกับห้องโพนี่นะคะ
ครูครีมค่ะ นางสาวสุทธิตาคงพินิษเป็นครูประจำชั้นอนุบาล 2 ห้องสิงโตค่ะ
คุณครูแจ๊ะค่ะ คุณครูแจ๊ะ คุณครูชนทิชาจากประโคนนะคะ คุณครูช่วยห้องคุณครูครีมค่ะ ห้องสิงโตค่ะ
Hello kids! My name is Teacher Emily Mercado, or you can call me Teacher Emily. I am excited to see you. I hope you're all safe and sound.
เด็กๆค่ะ เมื่อกี้เด็กๆ ได้เห็นคลิปแนะนำตัวของคุณครูทุกท่านไปแล้ว วันนี้คุณครูก็เลยมีกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ มาให้เด็กๆ ได้ทำ ให้เด็กๆ ลองแนะนำตัวเอง แล้วก็ส่งมาในไลน์กลุ่มห้องของเรา คุณครูทั้ง 6 ท่านจะรอชมนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย